คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดรมนัชยาอุรุยศ จะมาชวนทุกท่านคุยกันในหัวข้องานวิจัยที่ใกล้ตัวมากๆ และจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยแล้วก็ของโลกอย่างมหาศาลในอนาคตนะคะ คือเรื่องอัตราพึ่งพิงผู้สูงอายุ การมีส่วนร่วมแรงงานของผู้สูงอายุ และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผู้สูงอายุทำงานช่วยเพิ่ม จี ดี พี จริงหรือ คำถามนี้ฟังดูเหมือนเล่นคำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ของเศรษฐศาสตร์ค่ะ ผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้นจะเป็นภาระหรือจะกลายเป็นพลังให้กับเศรษฐกิจ อันนี้คือประเด็นที่เราจะเจาะลึกกันตลอด ยี่สิบห้า นาทีจากนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาลองดูตัวเลขกันก่อน ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาตินะคะ รายงานว่าในปีคศสองพันยี่สิบสี่ โลกของเราเนี่ยมีผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ซึ่งคิดเป็นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และก็ในปี สองพันห้าสิบ นะคะ ตัวเลขเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน หรือเกือบ หนึ่งในหก ของประชากรโลก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในช่วงปลายทศวรรษ สองพันเจ็ดสิบ จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่โลกจะมีผู้สูงอายุมากกว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย นะคะ หันกลับมาที่ประเทศไทยค่ะ สำนักงานสถิติแห่งชาติรายงานว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุประมาณ สิบสาม ล้านคน หรือเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด แล้วก็ในปี สองพันสามสิบเอ็ด นะคะ ประเทศไทยก็จะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ที่เราเรียกว่า Complete Age Society ก็คือผู้สูงอายุเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าสิบ นะคะ ตัวเลขนี้ก็จะขยับขึ้นไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบได้กับระดับของประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันเลยทีเดียว ท่านั้นถ้าเรามองอัตราพึ่งพิงผู้สูงอายุหรือ Old Age Dependency Ratio อันนี้ก็จะชัดเจนนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ คนต่อวัยแรงงาน หนึ่งร้อย คน แต่ในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ ห้าสิบ คนต่อวัยแรงงาน หนึ่งร้อย คน พูดง่ายๆก็คือแรงงานวัยทำงาน สอง คนต้องดูแลผู้สูงอายุ หนึ่ง คน อันนี้นี่คือแรงกดดันมหาศาลต่อเศรษฐกิจแล้วก็ระบบสวัสดิการของไทยในอนาคตนะคะ คำถามก็คือแล้วเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบอย่างไร คือมีงานวิจัยจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่เคยเตือนเอาไว้ว่าหากเราไม่ปรับตัวเศรษฐกิจไทยก็อาจจะเติบโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในระยะยาว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าแรงงานจะหดตัวลงเรื่อยๆ ในขณะที่ภาระงบประมาณของรัฐ โดยเฉพาะด้านบำนาญแล้วก็สาธารณสุขก็จะสูงขึ้นนะคะ อีกด้านก็คือพฤติกรรมการออมของครัวเรือนไทย เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการออมต่ำกว่าหลายประเทศในเอเชียตะวันออก ก็เลยทำให้เงินทุนที่ใช้รองรับวัยเกษียณเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ นอกจากนี้กองทุนบำเหน็จบำนาญภาครัฐเองก็เผชิญปัญหาเช่นกัน แล้วก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่เพียงพอต่อการดูแลผู้สูงอายุที่เพิ่มจำนวนขึ้น กล่าวคือถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจไทยอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะที่โตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ถ้าเรามองเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะคะ หรือมาเลเซียที่โต สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย จะเห็นได้ว่าช่องว่างทางรายได้แล้วก็ความสามารถในการแข่งขันมันก็จะ มันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือความเสี่ยงติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะคะ แล้วถ้าให้ผู้สูงอายุทำงานต่อล่ะ มันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้หรือเปล่า ก็มามองทางด้านผลิตภาพแรงงานนะคะ มีงานวิจัยที่พบว่าผลิตภาพแรงงานมีลักษณะเป็นรูปตัวยูคว่ำ ก็คือสูงที่สุดในช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงนะคะ เหตุผลก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการสร้างนวัตกรรมก็มักจะสูงสุดในวัยกลางคนนะคะ ส่วนวัยสูงอายุก็จะมีข้อจำกัดทางด้านสุขภาพแล้วก็ความเร็วในการทำงาน แต่ผู้สูงอายุก็มีคุณค่านะคะ ก็มีงานวิจัยส่วนหนึ่งที่ชี้ว่าแม้ผู้สูงอายุอาจจะทำผิดพลาดบ้าง แต่ว่าข้อผิดพลาดก็มักไม่ร้ายแรงนะคะ แล้วก็ยังสามารถรักษาประสิทธิภาพรวมได้ดีแม้ถึงอายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็มีงานของ โอ อี ซี ดี ค่ะ ก็ชี้ว่าความหลากหลายด้านอายุในที่ทำงานจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะว่าคนรุ่นเก่ามีประสบการณ์ ส่วนคนรุ่นใหม่มีทักษะดิจิทัลก็เกิดการเสริมกัน แต่ถ้าเรามามองผลต่อธุรกิจและนวัตกรรมนะคะ สังคมสูงอายุอาจทำให้จำนวนสิทธิบัตรแล้วก็นวัตกรรมลดลงได้ ก็มีงานวิจัยที่พบว่าการที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้จำนวนสิทธิบัตรและนวัตกรรมลดลง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านักประดิษฐ์และผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักอยู่ในช่วงอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี สรุปก็คือ เอ่อจริงๆมันก็มีด้านมองได้ในหลายมุมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุไม่ได้ไร้ค่าแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ประสบการณ์และทักษะของพวกเขาอย่างไร ทีนี้ก็มีคำถามยอดฮิตค่ะ คือ ถ้าผู้สูงอายุทำงานต่อ จะไปแย่งงานของคนหนุ่มสาวหรือเปล่า งานวิจัยบางชิ้นก็บอกว่าใช่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ก็มีงานวิจัยอีกจำนวนหนึ่งที่บอกว่าไม่จริง อันนี้คือเรียกว่า Lump of Labor Fallacy นะคะ หรือมายาคติว่าจำนวนงานมีจำกัด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทักษะของสองรุ่นมักจะไม่ทับซ้อนกัน แต่มักจะเสริมกันมากกว่านะคะ ในขณะเดียวกันเมื่อผู้สูงอายุมีรายได้ เขาก็จะมีกำลังซื้อแล้วก็ใช้จ่ายมากขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างงานใหม่ให้กับคนรุ่นหนุ่มสาวด้วย ดังนั้นจากที่กล่าวมาเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะสรุปกลไกหรือช่องทางผลกระทบของสังคมสูงวัยต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นแกนสำคัญของงานวิจัยนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังลองนึกแผนภาพนะคะว่าถ้าข้างซ้ายเนี่ยเป็น aging population ประชากรสูงวัย แล้วก็ตัวแปรไกลๆข้างขวาเลย คืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทีนี้ aging population มันก็จะส่งผลกระทบต่อ economic growth ได้ในสอง แยกเป็นสอง สองแขนงด้วยกันละกันนะคะ แขนงแรก หรือว่าช่องทางแรกเนี่ย เป็นกลุ่มที่เรียกว่า inactive aging ก็คือเมื่อผู้สูงอายุไม่ได้ทำงาน ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยค่ะก็จะ proxy ช่องทางนี้ด้วย old age dependency ซึ่งก็จะกระทบผ่านการออมและก็การสะสมทุนนะคะ ในกรณีที่สัดส่วนผู้สูงอายุสูงขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ไม่ได้ทำงานนะคะ ภาคครัวเรือนแล้วก็ภาครัฐก็จะมีระดับการออมที่ลดลง ครัวเรือนออมลดลง เพราะว่าคนจะออมมากตอนวัยทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เงินออมตอนเกษียณ ดังนั้นถ้าเกิดว่าประเทศมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น สัดส่วนคนที่ใช้เงินออมก็จะต้องมากขึ้น แล้วก็ทำให้ระดับการออมของประเทศลดลงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในหลายประเทศนะคะ ลูกหลานยังต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่เกษียณ ดังนั้นรายได้สุทธิของวัยแรงงานก็จะยิ่งลดลง ทำให้เหลือเงินสำหรับการออมของตัวเองก็น้อยลงไปด้วยสำหรับภาครัฐนะคะ ที่ออมลดลงก็เพราะว่าเมื่อผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น รัฐต้องจ่ายเงินบำนาญและก็ค่ารักษาพยาบาลมากขึ้นใช่ไหมคะ เวลาเราพูดถึงการออมภาครัฐเนี่ยค่ะ ก็คือส่วนต่างระหว่างภาษีกับรายจ่าย เพราะนั้นก็คือผู้สูงอายุมากขึ้น รัฐต้องจ่ายบำนาญค่ารักษาพยาบาลมากขึ้น ในขณะเดียวกันรายรับก็คือรายได้ภาษีก็ลดลง เพราะว่าคนวัยทำงานลดลงเช่นกัน ผลลัพธ์ก็คือดุลการคลังก็จะแย่ลง หรือขาดดุลการคลังมากขึ้นนะคะ และก็เงินที่ประเทศควรจะเอาไปใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องถูกเบนไปใช้ในการดูแลผู้สูงอายุ ดังนั้นเมื่อสัดส่วนผู้สูงอายุที่ไม่ได้ทำงานสูงขึ้น การสะสมทุนของประเทศก็จะชะลอลง ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เศรษฐกิจเติบโตช้าลงนะคะ คราวนี้เรามามองอีกช่องทางบ้าง ช่องทางที่สอง active aging ก็คือเมื่อผู้สูงอายุทำงานต่อ ซึ่งในงานวิจัยนี้ก็จะ proxy ช่องทางนี้ด้วย Old Age Labor Force นะคะ คือตรงแต่แล้วในตรงนี้เนี่ย Old Age Labor Force มันก็ยังมีแรงสองแรงผลักดันที่สู้กันเองนะคะ ก็คือ อันหนึ่งจะเป็นตัวที่เพิ่ม จี ดี พี ก็คือว่าการที่คนผู้สูงอายุยังทำงานต่อ ก็จะช่วยรักษาขนาดแรงงานของประเทศใช่ไหมคะ อันนี้เป็นด้าน quantity ในหลายประเทศค่ะที่อัตราการเกิดลดลง แล้วก็ทำให้แรงงานวัยหนุ่มสาวน้อยลง การที่เรายังมีผู้สูงอายุทำงานอยู่ ก็จะสามารถประคองให้จำนวนแรงงานในเศรษฐกิจรวมเนี่ยไม่ได้ลดลงเร็วเกินไป แล้วก็โดยเฉพาะถ้าแรงงานกลุ่มนี้มีทักษะสูงนะคะ ก็อาจจะช่วยสนับสนุนการเติบโตก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีข้อเสียก็คือว่า ผลิตภาพแรงงานเฉลี่ยลดลง หรือไม่อันนี้ใส่ question mark ไว้นะคะ ก็คือในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราพบว่าความรู้และก็ทักษะของผู้สูงอายุอาจจะล้าสมัยเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว หรือสุขภาพที่เสื่อมถอยลงก็ทำงานได้ช้าลงนะคะ แล้วก็ยังมีงานวิจัยที่อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่า วัยที่ผลิตภาพสูงสุดนะคะ ก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีแรงงานที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ผลิตภาพเฉลี่ยของแรงงานทั้งระบบก็ต้องมีแนวโน้มลดลงแน่ๆนะคะ ทีนี้ในบางงานวิจัยก็มีการพูดถึงการถ่ายทอดความรู้ระหว่างรุ่นนะคะสำหรับกรอบการวิเคราะห์ของเราเนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าแล้วความรู้ที่ถ่ายทอดมันเป็นความรู้ที่ล้าสมัยหรือไม่ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นก็อาจจะส่งผลเชิงลบต่อแรงงานรุ่นใหม่มากกว่าเชิงบวกนะเพราะนั้น ผลกระทบด้านผลิตภาพเนี่ยค่ะก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องพิจารณานะคะว่า ผล อันไหนมันชนะอันไหนแล้วผลสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างไรต่อ growth ของประเทศนะคะสรุปก็คือว่าภาพรวมของกรอบแนวคิดค่ะ แนวกรอบแนวคิดเนี่ย ของเราเนี่ยบอกว่า หากผู้สูงอายุไม่ทำงาน ผลก็คือการออมของประเทศจะลดลงการสะสมทุนของประเทศก็จะลดลงแล้วก็การขยายตัวทางเศรษฐกิจก็จะลดลง ในขณะที่ถ้าผู้สูงอายุทำงาน จำนวนแรงงานเนี่ยยังคงอยู่แต่ก็อาจทำให้ผลิตภาพเฉลี่ยลดลง นั้นเรายังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าประเทศจะได้ประโยชน์จากผู้สูงอายุที่ทำงานหรือไม่ก็คือจะต้องมีการพิจารณาเป็นบริบทเฉพาะของแต่ละประเทศนะคะเช่น แต่ละประเทศก็มีระบบการศึกษาที่แตกต่างกันเทคโนโลยีที่ใช้ก็แตกต่างกันคุณภาพของแรงงานวัยสูงอายุก็แตกต่างกันสุขภาพประชากรก็แตกต่างกันทั้งหมดนี้ค่ะเป็นตัวตัดสินใจว่า แรงส่งด้านจำนวนแรงงานหรือแรงฉุดด้านผลิตภาพด้านไหนจะเป็นฝ่ายชนะ นะคะ คือสรุปก่อนเข้าสู่ส่วนข้อมูลเชิงประจักษ์งานวิจัยนะคะก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยกรอบแนวคิดของเราคาดว่า โอกาสที่สังคมสูงวัยจะส่งผลบวกต่อการเติบโตเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัด แต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีการตรวจสอบด้วยข้อมูลจริงนะคะว่า ข้อคาดหมายอันนี้มันเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน และก็ต้องดูด้วยว่ากรอบนี้มันใช้ได้กับทุกประเทศหรือไม่ หรืออาจจะใช้ได้เฉพาะบางประเทศ เช่นประเทศที่มีผู้สูงอายุมีทักษะสูงหรือประเทศที่มีระบบสาธารณสุขดีเป็นต้นนะคะนั้นเพื่อหาคำตอบเหล่านี้งานวิจัยของเราก็ใช้ข้อมูลแบบ Panel Data ซึ่งครอบคลุม สิบ ประเทศอาเซียนนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองพันยี่สิบ ก็คือเกือบเกือบสามทศวรรษนะคะ เพื่อให้เห็นแนวโน้มของสังคมสูงวัย แล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงระยะประมาณ สาม ทศวรรษนี้นะคะ ตัวแปรสำคัญนะคะ เราก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือตัวแปรด้านประชากรสูงวัย แล้วก็ตัวแปรเศรษฐกิจ หรือตัวแปรที่เป็นตัวควบคุมตัวอื่นๆนะคะ ทีนี้เรามามองทางด้านตัวแปรด้านประชากรสูงวัย เราก็จะมีตัวแปรอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ ตัวที่สะท้อน inactive ค่ะ ก็คืออัตราพึ่งพิงผู้สูงอายุ อันนี้ก็คือสัดส่วนประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต่อประชากรวัยทำงาน <coughs> สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะ ตัวแปรนี้เนี่ยเราใช้เพื่อวัดภาระพึ่งพิงว่า มีผู้สูงอายุที่ไม่ได้ทำงานจำนวนมากน้อยเพียงใด ตัวแปรตัวที่สองก็คือทางด้านที่เป็น active นะคะ อัตราการมีส่วนร่วมแรงงานของผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปี ซึ่งอันนี้ก็แบ่งออกเป็น สอง ตัวชี้วัดนะคะ อันแรกคือสัดส่วนผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีที่ทำงานเทียบกับประชากรอายุเดียวกัน และก็สัดส่วนผู้สูงอายุที่ทำงานเทียบกับแรงงานทั้งหมดในประเทศ สองตัวนี้ค่ะช่วยให้เราเห็นทั้งบทบาทของผู้สูงอายุในแรงงานกลุ่มของเขาเอง และบทบาทของเขาต่อแรงงานทั้งระบบ นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีการ คอนโทรลด้วยตัวแปรอื่นๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตัวแปรตามตัวแปรข้างซ้ายมือก็คืออัตราการเติบโตของ จี ดี พี ที่แท้จริง ซึ่งเป็นตัวสะท้อน การเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะคะ แล้วก็โอเค แล้วเราก็เนี่ยค่ะ คือหลักๆเราต้องการหลักๆคือเราต้องการที่จะดูว่า ตัวแปรด้านประชากรสูงวัยจะส่งผลกระทบต่ออัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศอย่างไร แต่ถ้าเราไม่มีการควบคุมด้านอื่นๆแล้ว บางทีมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมคะ ที่จะบอก โอ้ ถ้าผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น แล้วทำให้ จี ดี พี ลดลง เอ่อ ขยายตัวลดลง อันนี้อาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นจากปัจจัยอื่นก็ได้ เราก็เลยมีการควบคุมทางด้านโครงสร้างประชากรนะคะ โดยเราก็ ได้มีการรวมอัตราพึ่งพิงวัยเด็กเข้าไป ก็คือสัดส่วนประชากรที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีต่อประชากร สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยแยกผลกระทบจากคนแก่เยอะออกจากเด็กเยอะนะคะ แล้วก็ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านปัจจัยการผลิตหรือ factors of production นะก็จะมีการลงทุนซึ่งในที่นี้เราใช้การลงทุนถาวรที่คิดเป็นสัดส่วนของ จี ดี พี นะคะ แล้วก็ขนาดแรงงานทั้งหมดก็คือจำนวนแรงงานอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็ทุนมนุษย์ ซึ่งในที่นี้เราใช้อัตราการเข้าเรียนระดับอุดมศึกษาเป็นตัว proxy นะคะ ซึ่งตัวแปรทั้งสามเนี่ยค่ะ สะท้อนถึงสะท้อนคุณภาพและก็ปริมาณของทุนทางกายภาพแรงงานและทุนมนุษย์ของประเทศ หมวดถัดมาก็จะเป็นทางด้านการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งเราใช้การบริโภคของรัฐบาลต่อ จี ดี พี นะคะ เป็นตัวควบคุมว่าภาครัฐเนี่ยมีการใช้จ่ายมากน้อยเพียงใด และก็ มีการควบคุมด้านการถ่ายทอดความรู้จากต่างประเทศ ซึ่งในที่นี้เราใช้การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ ต่อ จี ดี พี นะคะ เป็นตัวสะท้อนความสามารถในการรับเทคโนโลยีใหม่จากต่างประเทศ และเราก็ยังมีการควบคุมทางด้านปัจจัยสังคมเศรษฐกิจนะคะ โดยการดูว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง เราก็ใช้อัตราการว่างงานเป็นตัว proxy แล้วก็ประเทศนั้นมีปัจจัยทางสังคมยังไง ซึ่งในที่นี้เราใช้ดัชนีเสรีภาพพลเมืองนะคะ เป็นตัวควบคุม โอเคค่ะ ทีนี้ แหล่งข้อมูลที่ใช้ก็คือเราก็คือเป็นข้อมูล secondary data นะคะ มาจากธนาคารโลก จากสหประชาชาติ จาก ไอ แอล โอ องค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ จาก ยูเนสโก จาก อันทัด แล้วก็จาก Freedom House นะคะ ซึ่งในส่วนของผลการวิเคราะห์เชิงประจักษ์ค่ะ แล้วก็เป็นการใช้ข้อมูล Panel Data ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองพันยี่สิบ นะคะ พร้อมกับใช้วิธีทางเศรษฐมิติต่างๆ เช่น Fixed Effect Prais Winston พี ซี เอส อี นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถอธิบายความแตกต่างระหว่างประเทศได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วถ้าเราวิเคราะห์ข้อมูล สิบ ประเทศเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ได้เนี่ยผลที่ได้ก็มีความน่าสนใจในหลายประเด็นนะคะ ก็จะขอสรุปคร่าวๆด้วยกัน อันแรกก็คือผลกระทบจากการพึ่งพิงผู้สูงอายุต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ อันนี้เราพบว่าหากอัตราพึ่งพิงผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น หนึ่ง percentage point นะคะ จะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี เนี่ยลดลง เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดสามหก percentage point เท่านั้น ก็คือแล้วมันก็ไม่ค่อยมีนัยสำคัญทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ แปล แปลเป็นภาษาง่ายๆเลยก็คือว่าสังคมที่แก่ขึ้นในเชิงของผู้สูงอายุที่ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ส่งผลลบต่อเศรษฐกิจมากมายอย่างที่หลายคนกังวลนะคะ เพราะว่าผลกระทบผ่านทางช่องทางการออมแล้วก็การสะสมทุนเนี่ยยังไม่รุนแรงมากนัก สอง ก็คือผลกระทบจากผู้สูงอายุที่ยังทำงาน อันนี้ชัดเจนกว่า เมื่อเราดูที่ตัวแปรอัตราการทำงานของผู้สูงอายุ ผลกระทบเนี่ยค่ะชัดเจนแล้วก็รุนแรงกว่า ก็คือเราพบว่าถ้าผู้สูงอายุทำงานเพิ่มขึ้น หนึ่ง percentage point มันจะทำให้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยลดลง ศูนย์จุดสองสี่ ถึง ศูนย์จุดหกเก้า percentage point เลย อันนี้แสดงว่าแม้ผู้สูงอายุที่ทำงานนะคะจะช่วยให้จำนวนแรงงานไม่ลดลง แต่ว่าผลิตภาพเฉลี่ยของแรงงานลดลง เพราะว่าทักษะบางอย่างก็ล้าสมัยนะการปรับตัวด้านเทคโนโลยีก็ช้าลง แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดด้านสุขภาพด้วย ผลรวมก็คือการที่ผู้สูงอายุทำงานแน่นอนว่าเป็นการเพิ่มจำนวนแรงงานให้มากขึ้นใช่ไหมคะ เป็นการเพิ่มทางด้าน quantity แต่ว่า quality หรือว่าทางด้านผลิตภาพเนี่ยมันลดลง ซึ่งอันนี้ค่ะก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ฉุดการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ สรุปผลกระทบของสังคมสูงวัยต่อเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ การศึกษาพบว่าผลกระทบจากอัตราพึ่งพิงผู้สูงอายุหรือจำนวนผู้สูงอายุที่ไม่ได้ทำงานนั้นไม่มีนัยสำคัญทางเศรษฐกิจมากนัก หรือพูดง่ายๆก็คือสังคมที่แก่ตัวลงเฉยๆไม่ได้เป็นตัวฉุดเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ แต่สิ่งที่มีน้ำหนักจริงๆกลับเป็นอัตราการทำงานของผู้สูงอายุหรือ Old Age Labor Force Participation ซึ่งเป็นตัวแปรที่ขับเคลื่อนผลลัพธ์ทั้งหมดของงานวิจัยนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือถ้าเราแบ่งอาเซียนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ก็คือประเทศสูงวัยมาก คือสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนี่แหละค่ะ แล้วกับกับประเทศสูงวัยน้อยกว่าก็คืออีกแปดประเทศที่เหลือ ผลที่ได้แตกต่างกันนะคะ ระหว่างประเทศที่ยังไม่แก่กับประเทศที่แก่ไปแล้วมาก ก็คือสำหรับประเทศอาเซียนที่ยังไม่แก่มากที่เรียกว่าเป็น low aging countries นะคะ เราเห็นภาพชัดเจนว่าผลด้านผลิตภาพที่ลดลง หรือว่า negative productivity effect เนี่ยมันมีอิทธิพลมากกว่าผลดีด้านการรักษาจำนวนแรงงานไว้ ดังนั้นการที่ผู้สูงอายุทำงานต่อจะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจชะลอลงมากกว่าเพิ่มขึ้น เพราะว่าผลิตภาพของแรงงานผู้สูงอายุอะค่ะต่ำกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของระบบแรงงานนั่นเองนะคะสำหรับประเทศที่แก่แล้วมาก เช่นไทยแล้วก็สิงคโปร์ที่เป็น high aging countries นะคะ แม้ว่าผลรวมของผลกระทบจะไม่ได้เด่นชัดหรือว่าไม่มีนัยสำคัญเชิงสถิติ แต่เมื่อเรามองลึกลงไปในรายละเอียดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผลด้านผลิตภาพกลับเป็นบวกและมีนัยสำคัญ สาเหตุสำคัญนะคะก็น่าจะมาจากระบบการศึกษาที่มีคุณภาพสูง อันนี้อาจจะตังหงิดตังหงิดของประเทศไทยหรือเปล่า แต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วก็การเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิต อันนี้ประเทศไทยมีนะคะ แล้วก็ความสามารถของแรงงานสูงอายุในการปรับตัวกับเทคโนโลยี แล้วก็รูปแบบการทำงานใหม่ๆ หรือกล่าวอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุในประเทศที่พัฒนามากกว่า ยังคงมีผลิตภาพและสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นข้อสรุปเชิงนโยบายจากภาพทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็สรุปได้ว่าการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุทำงานต่ออาจจะเหมาะสำหรับแค่บางประเทศก็คือประเทศที่มีระบบการศึกษาเข้มแข็งแรงงานสูงอายุมีคุณภาพและก็เป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสูงแล้วนะคะแต่สำหรับประเทศอาเซียนที่ยังไม่แก่แล้วก็มีข้อจำกัดด้านผลิตภาพแรงงานสูงอายุการผลักดันผู้สูงอายุเข้าทำงานโดยไม่ยกระดับทักษะจะยิ่งกระทบเศรษฐกิจในทางลบ นะคะเพราะนั้นข้อสรุปสำคัญก็คือผลิตภาพของผู้สูงอายุคือกุญแจของทุกอย่างค่ะ ภาพรวมคือว่าสังคมแก่ตัวลงไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงหากมันเป็นการแก่ในลักษณะพึ่งพิงแต่การให้ผู้สูงอายุทำงานต่อจะดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับผลิตภาพของผู้สูงอายุเป็นหลัก ประเทศที่ผู้สูงอายุมีการศึกษาแล้วก็ มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเช่นสิงคโปร์นะคะผลออกมาเป็นบวกแต่ประเทศที่ผลิตภาพผู้สูงอายุถดถอยเร็วผลลบก็จะเด่นชัดกว่าดังนั้นผลิตภาพของแรงงานสูงอายุนะคะก็คือเป็นปัจจัยชี้ขาดค่ะว่าการทำงานต่อหลังหกสิบมันจะเป็นโอกาสหรือจะเป็นภาระต่อเศรษฐกิจ จากการศึกษาทั้งหมดเราสามารถสรุปข้อเสนอเชิงนโยบายที่สำคัญได้สองด้านใหญ่ๆนะคะก็คือนโยบายเพื่อพัฒนาผู้สูงอายุที่ยังทำงานแล้วก็นโยบายเพื่อจัดการภาระพึ่งพิงในวัยชรา พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเพื่อทำงานให้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพของผู้สูงอายุ อย่างแรกก็แน่นอนการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะผู้สูงอายุเนี่ยควรได้รับโอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติมเช่น มีหลักสูตรสำหรับผู้สูงอายุแบบที่ฮ่องกงทำนะคะหรือว่าโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยศิลปากรในประเทศไทยเลยค่ะ งานวิจัยจำนวนมากค่ะยืนยันว่าการเรียนรู้ต่อเนื่องเนี่ยช่วยให้ผู้สูงอายุปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ดีขึ้นและคงผลิตภาพการทำงานไว้ได้ ประเด็นที่สองคือสุขภาพกายและใจที่ดี ทฤษฎีของ Grossman นะคะมองว่าสุขภาพคือการลงทุนในมนุษย์ ถ้าสุขภาพดีผลิตภาพแรงงานก็สูงหรือก็ยังมีงานวิจัยใน เมืองไทยเองนะคะก็พบว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนบวกสามเนี่ยพบว่าหากรัฐลงทุนด้านสุขภาพเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็จะสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุทำงานได้ยาวนานขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราควรจะทำยังไงแน่นอนเราต้องมีระบบสาธารณสุขที่ดีมีการป้องกันโรคเรื้อรังแล้วก็ความรู้เรื่องสุขภาพจิตนะสรุปก็คือแรงงานสูงวัยไม่ใช่ปัญหาแต่สุขภาพของแรงงานสูงวัยต่างหากที่เป็นตัวชี้ขาดนะคะนอกจากนี้เราควรจะมีนโยบายแรงจูงใจให้ทำงานต่อ หากหากแรงงานยังสามารถมีผลิตภาพที่สูงนะคะโดยรัฐบาลสามารถสร้างสร้างแรงจูงใจเช่น มาตรการภาษีหรือเงินอุดหนุนให้ให้บริษัทจ้างผู้สูงอายุแล้วก็กฎหมายป้องกันการเลือกปฏิบัติตามอายุนะคะแล้วก็ระบบเกษียณแบบยืดหยุ่น ที่จะให้โบนัสหากเลื่อนรับบำนาญ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดภาระพึ่งพิงด้วยการสร้างระบบการออมเพื่อวัยเกษียณที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ นั่นก็คืออย่างแรกคือยกระดับความรู้ทางด้านการเงินนะคะ Financial Literacy สำคัญมากนะคะ ประชากร ประชากรที่มีความรู้ทางการเงินสูงขึ้น ก็จะวางแผนเกษียณได้ดีขึ้น ออมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับปรุงมาตรฐานภาษีด้านการออมเพื่อเกษียณ ปฏิรูประบบบำนาญนะคะ โดยเฉพาะแรงงานนอกระบบให้ ให้ เอ่อ เข้าสู่ระบบมากขึ้น ก็จะได้ ก็จะได้ไม่เป็นภาระนะคะ แล้วก็ ท้ายที่สุดค่ะ ก็คือการที่เรามีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ คำถามจึงไม่ใช่ว่าเราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นหรือไม่ แต่คือเราจะทำให้ผู้สูงอายุมีบทบาททางเศรษฐกิจอย่างไร ถ้าเรามองผู้สูงอายุเป็นภาระเราก็จะเจอปัญหา แต่ถ้าเรามองว่าเขาคือทุนมนุษย์ที่มีประสบการณ์ มีความรู้และถ้าเราลงทุนให้สุขภาพเขาดี ให้โอกาสเขาทำงาน และเปิดพื้นที่การเรียนรู้ ผู้สูงอายุก็จะกลายเป็นพลังใหม่ของเศรษฐกิจไทย นะคะ เมื่อวันหนึ่งเราทุกคนกลายเป็นผู้สูงอายุ เราจะเป็นภาระหรือจะเป็นพลัง คำตอบก็คืออยู่ที่การเตรียมตัวของเรา แล้วก็การลงทุนเชิงนโยบายของประเทศตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ